ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาคก็ เอาดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่จะจัดพุ่มนะคะ จะจัดพุ่ม เข้าพรรษานี้นะคะเนาะคือปกติแล้วนะคะ ก็คือ เข้าพรรษาทุกปีนะคะ เข้าพรรษาทุกปีนะคะนาคก็จะทำอ่าเขาเรียกว่า พุ่มสังฆทานนะคะเนาะแต่คือปีนี้นาคไม่ได้ทำนะคะนาคก็เลย เอาดอกไม้ที่นาคสั่งๆมานี่นะคะ ก็คือมาให้เพื่อนๆที่ได้ดูนะคะเนาะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นดอกไม้ดอกไม้ที่จัดออกนะคะ อันนี้นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาเรียกว่าเป็นดอกอะไร แต่อันนี้คือเป็นดอกบัวนะคะ เพื่อนๆพี่ ดอกบัวนี่ก็คือก็จะขายดี ต้นๆเลยนะคะเนาะเพราะว่า ส่วนมากแล้วคนก็จะนิยมใช้ดอกบัว แต่ถ้าตามร้านสังฆภัณฑ์หรือร้านสังฆทานนะคะ ที่เขามารับดอกไม้นาค เอาไปห่อพุ่มเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้ดอกไม้พวกนี้เขาก็จะใช้ดอกไม้พวกนี้นะคะ เนี่ย คือดอกไม้พวกนี้คือเวลา เวลาจัดพุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย คือดอกเขามันจะใหญ่นะคะ เวลาเราตั้งไปแล้วเนี่ยคือมันจะสวยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เพื่อนๆพี่ดอกกุหลาบเนี่ยคือคนก็จะใช้เป็นเป็น เป็นบางส่วนนะคะเนาะแต่คือ คือราคานะคะ ราคาจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าโซนเนี่ยคือจะไม่แพง อันนี้นะคะ ที่ร้านหน้าก็คือขายแค่สิบบาทเองนะคะ เนี่ยใช่คือขายสิบบาทนะคะ ปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วก็คือ อ่านาคจะห่อสังฆทานพุ่มเนี่ยทุกๆปี แต่ปีนี้คืองดห่อนะคะเนาะเพราะว่านาคคิดว่า อ่า คือ คนก็อาจจะไม่เยอะมากนะคะนาคก็เลยตัดสินใจว่าไม่ห่อนะคะ แล้วก็คือก็ขายเฉพาะดอกไม้นะคะ แต่ปกติแล้วนะคะ ก็คือดอกไม้เนี่ยนาคขายทุกๆปีเนาะ แต่ปกติแล้วคือคือช่วงเนี้ยคือช่วงเนี้ยคือนาคจะห่อมาแล้ว นาคจะห่อสังฆอ่าพุ่มสังฆทานเนี่ยคือเต็มหน้าบ้านแล้ว แต่ปีนี้ไม่ได้ห่อเลยนะคะเนาะ <laughs> ปีนี้นะคะ คนก็อาจจะทำบุญไม่มากหรือว่ายังไงนาคก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่บวกด้วยที่ว่า คือมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนาคก็เลยตัดสินใจว่าไม่ห่อก็เลย สั่งเฉพาะดอกไม้มาขายนะคะ อันนี้นะคะ ที่ร้านนาคก็ขายสิบบาทนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ย ที่ร้านนาคก็คือขายสิบบาทนะคะเนาะ อันนี้นะคะคือสวยๆนะคะ อันนี้ก็คือสิบบาทสิบบาทหมดเลยนะคะเพื่อนๆพี่อันนี้คือสิบบาททั้งหมดเลย แต่อันนี้คือขาย มันมียี่สิบยี่ห้าอันนี้ก็คือยี่สิบยี่ห้านะคะเนาะก็คือจะมีสองสองสองแบบเนี่ยคือราคาไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือจะเป็นสิบบาททั้งหมดนะคะ เนี่ยจะเป็นสิบบาททั้งหมด คือ เนี่ยค่ะ แต่นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันเป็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 นดอกอะไรเนาะแต่รู้ว่าเป็นดอกไม้ แต่เนี้ยคือมันมีหลากสีนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ อันนี้สีชมพู สีส้มนะคะอันนี้คือสีส้ม อันนี้สีฟ้า เขียว แล้วก็ขาวก็มีนะคะ เนี่ย อันนี้คือเป็นสีขาวนะคะเนี่ยเป็นสีขาว อันนี้จะเป็นสีขาวอันนี้เขียว อันนี้ก็แดงนะคะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้คือสีแดงนะคะ มันก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่ๆพอดีนาคอัดคลิปช่วงเย็นนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็อาจจะใช้เวลาอัดไม่นานนะคะเนาะเพราะว่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวนาคขอดูนาฬิกานิดนึง <laughs> พอดีเมื่อกี้นาคก็อัดแล้วนะคะเนาะแต่พอดีอ่ะติดลูกค้านะคะเนาะคือ อ่าลูกค้ามาช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าคนงานเลิกช่วงเย็นเนาะแล้วก็ทีนี้ก็คือ อ่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะนาคก็เลยตัดออกนะคะเนาะอันนี้หกโมง อันนี้หกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆพี่หกโมงครึ่งนะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆพี่ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็สั่งได้นะคะเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือ ไม่แพงนะคะสิบบาทเนาะสิบบาท หนึ่งมัดนะคะหนึ่งมัดก็คือหนึ่งโหล ในหนึ่งโหลก็จะรวมรวมเขาเรียกว่า รวมสีรวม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 สีรวมดอกอย่างเงี้ยเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆ อันนี้ก็เย็นเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆจะมองไม่เห็นนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ นาคขอวางก่อน เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆพี่ นี่ค่ะ ในในหนึ่งโหลจะรวมสีรวมดอกนะคะ ในหนึ่งโหลจะรวมสีรวมดอก ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ที่บ้านหน้าฝนก็ตกอีกแล้วนะคะ ที่บ้านหน้าฝนก็ตกอีกแล้วนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ